เรายกขาเนี่ย การสั่งสมองเนี่ยมันเพี้ยนอยู่ยกปุ๊บ เกร็งแล้ว เห็นไหม ต้องถ่ายน้ำหนัก ถ่ายตรงๆอ่ะ ถ่ายตรงๆคือถ่ายเงี้ย ให้มันคลาย พอมีคลายเริ่มรู้แล้วว่าคลายก็เดินใหม่ ก็เริ่มจิก ต้องสักพักหยุดก่อนแล้วก็เริ่มคลายก็เดินใหม่ ทำได้ เรายกปุ๊บเนี่ยยกขาปุ๊บจะเริ่มใช้กล้ามเนื้อช่วงนี้ก็เกร็งละ ผมสั่งปุ๊บเกร็งนะ พอยกเริ่มยก ยืดอย่างนี้ ไปช้า แต่ว่าเดินช้าจะต้องรีบ รีบปุ๊บขาตะแคงเลย เนี่ยเวลาเดินถ้า เดินต่อเนื่องเนี่ย สักพักอ่ะถ้าเร่งอ่ะจะเริ่มเจ็บขาสังเกตดู เห็นไหม ลองคลายก่อน คลายแล้วมาเดินใหม่ ช้าๆรีบปุ๊บจะแล้ว จังหวะที่ยกเท้าขึ้นมา กล้ามเนื้อเราสั่งอ่ะมันเกร็งแล้ว สั่งให้ยกเท้าเนี่ยเกร็งแล้ว เดินช้าช้าๆเลย